สวัสดีครับ วันนี้จะมาสปอยซีรีส์ SEE ซีซั่นที่ 2 episode ที่ 2 ถ้าพร้อมแล้วก็ขอเชิญรับชมและรับฟังกันได้เลยครับ ความเดิมตอนที่แล้วบาบาวอสลอบเข้าเมืองมาเพื่อช่วยฮานิวา ส่วนฮานิวาก็ได้รู้ความจริงว่าทหารหญิงที่เฝ้าเธอนั้นมองเห็นได้เหมือนกับเธอ ส่วนแพริสกับโคฟุนพอรู้เรื่องที่มาร์ครายังไม่ตาย แพริสก็บอกให้โคฟุนกลับไปหาแม่ ส่วนหล่อนจะอยู่รอบาบาวอสที่นี่ ส่วนเคนหล่อนพามาร์คราย้ายไปตั้งเมืองหลวงใหม่ที่เพนซาโดยมีลอร์ดฮาแลนด์เป็นผู้ปกครอง พร้อมกับประกาศว่าพายันถูกพวกทีวันเทียนโจมตี และตัวเองกำลังจะให้กำเนิดบุตรที่มองเห็น ซึ่งก็เป็นเวลาเดียวกับที่บาวาวอสถูกอีโดผู้เป็นน้องชายจับได้ episode ที่ 2 เริ่มต้นที่เจอรามาเรลกำลังรอลุ้นการรักษาว่าจะสามารถกลับมามองเห็นได้หรือไม่ ซึ่งก็ดูจะไม่มีวี่แววเลยทำให้เขาโกรธมาก ขณะบาบาวอสกำลังโดนทรมาน เวนก็ตัดสินใจเข้าไปปล่อยฮานิวา พร้อมกับพาออกไปเดินสำรวจเมืองทำให้เธอตื่นเต้น และยิ่งได้เห็นตึกสูงที่เวนชอบ เธอก็ยิ่งประทับใจ ด้านเวนหล่อนหยิบหนังสือที่ชอบมาให้ฮานิวาดู ฮานิวาจึงอ่านให้ฟังทำให้หล่อนรู้สึกดี เพราะอยากรู้เรื่องราวของมันมาโดยตลอด แต่ก็ติดที่ว่าอ่านไม่ออก ซึ่งนั่นก็เป็นเวลาเดียวกับที่อีโดเข้ามาเยี่ยมบาบาวอสด้วยความสะใจ เพราะบาบาวอสจะได้รู้จักความกลัวสักที ก่อนจะระบายความอัดอั้นที่ตอนเป็นเด็กถูกบาบาวอสเฆี่ยนทุกคืน แม้จะเจ็บปวดมาก แต่ก็เทียบไม่ได้เลย กับความกลัวที่รู้ว่าบาบาวอสกำลังมา ดังนั้นเขาจะทำให้ฮานิวาต้องเจอกับความกลัวทุกคืนอย่างเขาบ้าง บาวาวอสจึงขอร้องอีโดให้ปล่อยฮานิวาไป เพราะตัวเองไม่ได้ตั้งใจ แค่ทำตามที่พ่อสั่งเท่านั้น แต่อีโดก็ไม่สนครับ ส่วนโคฟุนหลังเดินทางกันมาได้สักพัก หนึ่งในทหารก็สั่งหยุดพัก พร้อมกับให้โคฟุนมาอยู่ใกล้ๆ เพราะทหารคนอื่นอาจทำร้ายเขา เนื่องจากยังไม่ชอบพวกพ่อมดอยู่ดี ที่เป็นต้นเหตุทำให้โลกต้องล่มสลาย เมื่อโคฟุนได้ยินก็ไม่เข้าใจ เพราะตอนนี้ถ้าให้เทียบกันแล้ว ทหารพายันฆ่าทุกคนไม่เว้นแม้แต่เด็ก ดังนั้นคนที่ฆ่ามากกว่าก็คือทหารไม่ใช่เขาทำให้นายทหารคนนั้นอึ้งไป ด้านหัวหน้าทหาร เขาพาคณะที่ปรึกษามาพบเคน เพราะการที่หลอนจะทำสงคราม ต้องให้คณะที่ปรึกษาเห็นชอบก่อนทำให้หลอนไม่พอใจ และยิ่งได้ยินมาร์คราออกเสียงช่วยพวกนั้น หลอนก็ไม่พอใจยิ่งขึ้น จึงไล่ให้ทุกคนออกไป ก่อนจะหันมาต่อว่ามาร์คราที่มาต่อต้านอำนาจของหลอน มาร์คราจึงรีบแก้ตัวว่าไม่อยากเห็นผู้คนล้มตายจากคำโกหกของเคน แต่เคนก็ไม่ฟัง เพราะเชื่อว่าตนเองเป็นผู้ที่ถูกเลือก เพื่อให้กำเนิดบุตรที่มองเห็น และมาเปลี่ยนแปลงโลกนี้ ซึ่งดูได้จากตอนที่มาร์คราร่วมมือกับธรรมคีจุน แต่หล่อนก็รอดมาได้ โดยขณะที่ทั้งคู่คุยกัน ฮาแลนด์ก็ได้ยินด้วย เพราะยังคงแอบฟังอยู่ในห้องห้องนั้น ด้านเวนเธอพาฮานิวามาที่ห้องนอนแล้วก็หยิบสร้อยเส้นหนึ่งมาให้ฮานิวาอ่านซึ่งสลักเอาไว้ว่าตลอดไปทำให้ฮานิวารู้สึกแย่เพราะมันไม่จริงแต่เวนก็ไม่คิดอย่างนั้นเพราะความรู้สึกมันอาจจะใช่ก็ได้ทำให้ฮานิวาอดใจไม่ไหวจึงเข้าไปจูบเวนก่อนจะพลาออกมาเพราะกลัวเวนจะรังเกียจแต่กลับผิดคาดเพราะเวนเองก็ชอบฮานิวาเช่นกัน ด้านอีโดเขาไปรายงานเรื่องเคนให้สภาของทีวันเทียนทราบที่หลอนโกหกว่าโดนพวกเขาโจมตีและกำลังตั้งครรภ์บุตรที่มองเห็นแต่สภาก็ไม่สนใจเพราะเป็นแค่ข่าวลืออีกอย่างถ้ามีคนที่มองเห็นจริงก็จะไม่มีที่ยืนในสังคมเพราะถือเป็นภัยคุกคามจึงสรุปให้อีโดไปสนใจจัดการกับพวกแกไนให้ได้ก่อน รุ่งเช้าฮานิวาก็ชวนเวนหนีไปจากที่นี่เพราะถ้าถูกจับเวนก็จะถูกฆ่าแต่เวนก็ปฏิเสธเพราะบรรพบุรุษของหล่อนอยู่ที่นี่มาโดยตลอดอีกอย่างหล่อนก็มีหน้าที่การงานอยู่ที่นี่ด้วยและไม่เคยคิดว่าการที่ตัวเองมองเห็นเป็นความพิเศษก็แค่แตกต่างเท่านั้นดังนั้นจึงไม่ใช่หน้าที่ที่เธอจะต้องไปเปลี่ยนแปลงโลกแต่จะใช้เพื่อทำสิ่งต่างๆให้ที่ที่อยู่นั้นดีขึ้นพอฮานิวาได้ยินก็ไม่เข้าใจว่าจะทำอย่างนั้นได้ยังไง หล่อนจึงยื่นหนังสือให้ฮานิวาเริ่มจากสิ่งนี้ก่อนคืออ่านให้หล่อนฟังด้านบาบาวอสแม้จะบาดเจ็บหนักแต่ก็ยังสามารถทำร้ายทหารที่มาขู่เขาได้ทำให้มันโมโหแต่ก็ไม่กล้ายุ่งกับเขาจึงให้พรรคพวกโยนเขาเข้าห้องขังไป ทันใดนั้นเขาก็ได้ยินเสียงที่คุ้นเคยยื่นน้ำมาให้ดื่มจึงจำได้ว่าเสียงนี้ก็คือเสียงของธรรมคีจูนั่นเองเขาจึงจะเข้าไปเล่นงานมันเพราะมันฆ่ามักราจนได้รู้ว่าเธอยังไม่ตายแถมยังเป็นถึงเจ้าหญิงน้องสาวของราชินีเคนอีกด้วยด้านเจอรามาเร็วมันต้องเรียนรู้การอยู่อย่างคนตาบอดทำให้มันโมโหมากจึงด่าลูกๆที่มาคอยช่วย โอโลแมนเลยบอกน้องว่าต้องให้เวลาพ่อสักพักเดี๋ยวพ่อก็จะเริ่มชินไปเองขณะเคนกำลังช่วยตัวเองและอธิษฐานต่อพระเจ้าฮาแลนก็เข้ามาคุยกับหลอนโดยเสนอให้หลอนมาแต่งงานกับเขาจะได้มีฐานะที่มั่นคงพร้อมทางกองทหารแต่หลอนก็คิดว่าทั้งหมดนั้นเป็นของหลอนอยู่แล้วไม่ว่าจะแต่งกับเขาหรือไม่เขาจึงพูดถึงเรื่องลูกขึ้นมาว่าถ้าได้เขามาเป็นพ่อเลี้ยงทุกอย่างก็ง่ายขึ้นเพราะเขาคือผู้บังคับใช้กฎหมายของที่นี่จึงอาจเปลี่ยนความคิดของคนที่ไม่ชอบพวกพ่อมดแม่มดได้พอหล่อนได้ยินอย่างนั้นจึงเสนอให้เขาไปแต่งกับมักราแทนพอลูกๆก็มีสายเลือดของราชวงศ์เหมือนกันอีกอย่างบาบาวอสก็ตายไปแล้วและภายใต้กฎหมายของพายันการที่มักราไปสมสู่กับพวกอัลเคนีก็ไม่นับว่าเป็นการแต่งงานทำให้เขาดีใจจึงอยากให้หล่อนช่วยไปพูดกับมักราซึ่งหล่อนก็ตอบตกลงพร้อมกับสั่งให้เขาเข้ามาช่วยสำเร็จความใคร่ให้ ขณะเวนจะพาฮานิวากลับไปยังที่คุมขังฮานิวาก็หันไปเห็นเด็กที่มองเห็นได้กำลังฝึกร่วมกับทหารจึงสอบถามกับเวนจนได้รู้ว่าเด็กนี่คือลูกของเจรามาเลลที่อีโดไปแลกเปลี่ยนมาเพื่อเข้าโครงการลับทำให้ฮานิวาไม่พอใจพอดูแล้วยังเด็กมากส่วนเธอเองก็ถูกเจรามาเลลขายมาให้อีโดเช่นกันซึ่งอีโดก็คงไม่ปล่อยเธอพอเวนได้ยินอย่างนั้นก็บอกให้เธอไม่ต้องกังวลไปพร้อมกับให้สัญญาว่าจะดูแลเธออย่างดีจังหวะนั้นเองอีโดก็ขึ้นมาสั่งให้เวนพาตัวฮานิวาออกไปทำให้เวนกังวลแต่ก็ต้องทำตามที่อีโดสั่ง เมื่อฮานิวาถูกพามาเจอกับบาบาวอสเธอก็เข้าไปขอโทษเขาทันใดนั้นอีโดก็เดินเข้ามาบอกกับบาบาวอสว่าจะไม่ได้เจอกับฮานิวาอีกเพราะกำลังจะส่งเธอไปเป็นแม่พันธุ์เพื่อผลิตกองทัพที่มองเห็นได้ทำให้บาบาวอสตกใจจึงอ้อนวอนอีโดแต่อีโดก็ไม่สนเวนจึงรั้งไว้โดยอ้างว่าฮานิวาเป็นแหล่งข้อมูลที่ดีดังนั้นน่าจะให้อยู่กับเธออีกสักพักจะได้ช่วยรีดข้อมูลแต่อีโดก็เห็นว่าฮานิวามีประโยชน์มากกว่านั้นทำให้เวนเครียดมากขณะเคนพามักราออกมาเดินตลาดหล่อนก็เสนอให้มักราแต่งกับฮาแลนด์ซะเพื่อความปลอดภัยของทั้งคู่เพราะยังไงบาบาวอสก็ตายไปแล้วทันใดนั้นประชาชนส่วนหนึ่งที่ไม่พอใจเรื่องเคนจะให้กำเนิดบุตรก็พากันกรูเข้ามาจะทำร้ายเคนจึงย้ำให้มักรารีบไปคิดเรื่องแต่งงานซะจะได้แก้ปัญหาทุกอย่างจากนั้นก็สั่งให้ทหารไปตามฮาแลนด์มาจัดการ ด้านเวนเธอนั่งดูสร้อยสลักคำว่าตลอดไปอย่างเศร้าสร้อยก่อนจะตัดสินใจไปช่วยบาบาวอสซึ่งธรรมคีจุนก็จะขอไปด้วยเพื่อช่วยเขาอีกแรงทำให้บาบาวอสลังเลก่อนจะตกลงในที่สุด ซึ่งบาบาวอสก็รู้ด้วยว่าเวนมองเห็นเพราะจับได้จากเสียงฝีเท้าที่แทบจะไม่กระทบพื้นส่วนอีโดเขาเข้าไปหาฮานิวาและบอกให้รู้ว่าเธอจะมาเป็นแม่พันธุ์ให้กับกองทัพของเขาแต่คนที่จะลงมือจะไม่ใช่เขาโดยทันทีที่อีโดเดินจากไปชายคนหนึ่งก็เดินเข้ามาทำให้เธอหวาดกลัวมากด้านเวนหล่อนพาบาบาวอสและธรรมคีจุนบุกเข้ามาที่บ้านของอีโดแล้วก็แยกย้ายกันไปตามหาฮานิวาโดยทิ้งธรรมคีจุนไว้ให้คอยขัดขวางใครก็ตามที่จะขึ้นไปเล่นงานพวกเขาซึ่งธรรมคีจุนก็ทำหน้าที่นั้นได้เป็นอย่างดีขณะฮานิวากำลังจะถูกข่มขืนเวนก็มาช่วยเธอเอาไว้ได้ทันทำให้เธอดีใจก่อนจะรีบตามเวนออกไปหาบาบาวอสส่วนบาบาวอสเขาถูกอีโดเล่นงานแต่ก็ยังพยายามขอร้องให้อีโดจบความแค้นโดยการฆ่าเขาซะแล้วปล่อยฮานิวาไปแต่อีโดก็ไม่สนแถมยังบอกถึงความตั้งใจด้วยว่าจะทำอะไรกับฮานิวาบ้างทำให้บาบาวอสโกรธขึ้นมา ทันใดนั้นฮานิวาก็มาช่วยบาบาวอสไว้โดยยิงธนูเข้าใส่อีโด พอบาบาวอสรู้ว่าฮานิวาปลอดภัยแล้วก็ดีใจจึงเข้าไปบอกให้อีโดเลิกยุ่งกับครอบครัวของเขาซะไม่อย่างนั้นจะเจอดี ทำให้อีโดหัวเราะออกมาจากสะใจเพราะนี่แหละคือบาบาวอสที่มันรู้จักมาตลอดชีวิตขณะอีโดลุกขึ้นไปเปิดสัญญาณเตือนภัยฮานิวาก็ออกมาเจอกับทามะคีจุนจึงจะจัดการเขาแต่บาบาวอสก็ห้ามไว้เพราะมาร์ครายังไม่ตายแต่ก็ไม่มีเวลาเล่ารายละเอียดเพราะต้องรีบหนีกันก่อน ด้านเวนหล่อนนำทุกคนมายังประตูแล้วก็กล่าวลาฮานิวาทำให้ฮานิวาเศร้ามากก่อนจะตามทุกคนออกไปเพราะทหารกำลังมาซึ่งพอเวนเห็นทุกคนออกไปหมดแล้วก็รีบดึงสลักให้รถตกลงมากั้นประตูไว้ ด้านบูธเข้ามาตามหาคอล่าแต่ก็พบว่าคอล่าถูกเค้นฆ่าตายไปแล้วเพราะเสียใจที่แท้งบูธจึงพยายามปลอบหล่อนโดยจะทำลูกให้หล่อนใหม่ พอหล่อนได้ยินก็ดึงเขาเข้ามาสู่โรงใกล้ๆพร้อมกับบอกว่าโธ่เด็กน้อยผู้น่าสงสารและโง่เง่า โดยทันทีที่หล่อนพูดจบหล่อนก็แอบหยิบอาวุธขึ้นมาจ้วงแทงเข้าไปที่คอของเขาอย่างแรงจนเขาล้มลง ก็จบไปแล้วนะครับกับซีรีส์ SEE episode ที่ 2 ใครที่ชื่นชอบหนังแนวนี้อยากฟังเรื่องไหนก็แนะนำกันมาได้นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์แชร์ติดตามและอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ